จากต้นทางหากมีคนกดไลค์จะทำให้กระโปรงสั้นขึ้นโดยหนึ่งไลค์เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร น่าน่ายายจืดวันนี้กระโปรงไม่สั้นไปหน่อยงั้นเหรอ วันนี้ฉันเป็นเวรทำความสะอาดเธอว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ เอ้ยกระโปรง เฮ้ยเดี๋ยวสิทำไมกระโปรงมันสั้นขึ้นล่ะทำอะไรของเธอน่ะ เดี๋ยวฉันมารออยู่ตรงนั้นนะ ไม่กี่นาทีต่อมายายจืด อย่ามามองซิ ฉันไปยืมเพื่อนมาให้เอามาบังไว้ก่อนนะ ไม่ไหวเลยนะเธอเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิวันนี้ไม่ได้ใส่ชั้นในแบบปกติมานะอะอะไรกันยากที่สุดเลย ที่ใส่น่ารักจัง เเห็นหรือเปล่า อืมจริงๆนะ ฮะฮะ แม้แต่เสื้อก็หายไปด้วยเหรอ ยีจืดทำอะไรของเธอน่ะ อืม เออคือว่านี่ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ ยีจืด ไม่ต้องรอฉันไม่เป็นอะไรเอาหน้าเธอใส่ไปเถอะ แต่แต่ว่าฉันบอกไม่เป็นอะไรยังไงล่ะ สุดท้ายเพื่อนก็ช่วยโทรหาตำรวจให้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณตำรวจหญิงอ่ะเออคือ อะไรหรอ ขอขอบคุณมากเลยที่มาช่วยไว้นะ แบบบ้าหรือไงไม่ได้ทำเพื่อเธอซะหน่อยถ้าขืนปล่อยไปได้มีกฎหน้ารำคาญคุมเข้มออกมาแบบนั้นแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆมาไม่ได้นะสิ อะไรกันเนี่ยยีจืดตอนยิ้มก็น่ารักมากเลยนี่นา